อ่ะพอดีเมื่อกี้ผมไปดูไลฟ์สดน้องเข้ามาแล้ว เขาไอช็อตเบิร์กเนี่ย เขาพูดประมาณว่า ผมไม่กด skill ต่อเองเลยเว้ยเพราะว่าคือที่มันที่ว่ามันใช่มันโดน stun มันก็ขึ้นอย่างนี้แหละ แต่คือโดยหลักโดยความเคยชินที่เราเล่นกันน่ะ คือมึงสับยันแล้วแล้วมึงกด skill แค่เนี้ยยังไงมันก็จะกดยังไงมันก็สวนได้เว้ย แต่น้องเขาบอกว่าผมไม่กด skill ต่อเองมันเลยทำให้ว่าผมสวนเขาไม่ได้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปเพื่อนผม ที่โดนอีกคนหนึ่งมาในแก๊งเขานั่นแหละ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นใคร นี่นะ ป๊อปเปียกกับเนโรมะ ตานี้เขาบอกว่า เขาโดนแบบผมเลย โดน2ครั้งติดในตาเดียว วิธีเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูก่อน จำไม่ได้อ่ะ อันนี้ คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราดูกันไปพร้อมกันนะแล้วดูตรงที่เขากด skill เขากดรัวกับผมเยอะมากเดี๋ยวดูนะ เห็นปะจนเบิกเสร็จอะเขายังกด skill อยู่เลยจนแบบเขาถ้าเข้ามาตั้งการมันยังกด skill อยู่เลย มันก็ยังกดล็อกไม่ได้เว้ย เนี่ยคือมันต้องล็อกได้ดิโดยปกติแล้วแค่นี้มันต้องล็อกได้เว้ย อันนี้หรือว่ารอบนี้มันอาจจะบังเอิญก็ได้ครับเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่ง ไหนวะ6นาทีเท่าไหร่วะอ่ะ เดี๋ยวดูนะนี่คือรอบที่2อ่ะ แล้วดูที่เขากด skill นะ เห็นปะเนี่ยคือตามหลักความเป็นจริงแค่นี้มันก็สวนได้แล้ว คือคนเราเล่นมา สับยันแรงรอสวนอะคือกดแค่นี้ยังไงก็สวนได้แบบ 100% ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นอย่างนี้เพียงว่าคุณบอกว่า โดน stun อยู่ มันไม่ใช่ <laughs> คือกูจะพูดยังไงดีวะคือกดแค่เนี้ยมันก็ออกแล้ว skill อะ เอออ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผม รอน้องเขามาเอาคลิปฝั่งตัวเองมาลงนี่แหละอ่ะผมจะให้ดูอะไรอีกอย่างหนึ่ง ทำไมผมถึงคิดว่า สาเหตุที่ทำให้ผมสวนไม่ได้ นี่คือสาเหตุที่ผมคิดว่ามัน น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ผมไปดูคลิปน้องเขามาไหนวะ ตอนเขาเบิก ตอนไหนวะ นี่คือตอนที่เขาเบิกใช่ไหม คือเบิกอะ ต้องอธิบายก่อนว่าเบิกอะมันจะใช้เวลาน่าจะประมาณ7วินะ มัน skill เนี่ยตอนเบิกเสร็จ damage ที่3ขึ้น มันจะต้องบรรจบกันพอดี แต่พี่เรามาดูของ ดวงผมก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปดูดวงเขาของน้องเขาผมอัดมาไว้แล้ว นะเดี๋ยวดูตอนเบิกเสร็จนะ แบบขยายกัน เพื่อนๆดูเดี๋ยวผมจะ stop damage ตรงช็อตที่3ให้ดูนะ แล้วดูตรง damage อ่ะไอเนี่ยเห็นปะที่มันตรง skill พิที่มันวงอยู่คือ skill มันกำลังหมุนข้ามสายถูกปะ แล้วดูตอนที่3กับตรงนี้ มันจะบรรจบกันพอดี นี่คือบรรจบกันพอดีแล้วใช่ปะ อ่ะ แต่เรามาดูของน้องเขานะ เห็นปะเนี่ยน้องเขายัง cooldown นี้ไม่เสร็จเลย แต่ว่าเขาเบิกจบแล้ว นั่นทำไมถึงผมทำให้ผมคิดว่าผมสวนเขาไม่ได้ คือไอเวลา ที่มันควรจะจบเนี่ย คือเหมือนกับเขาเบิกใช้เวลาเบิกแค่ 6.9 วิอะไรประมาณเนี้ย และอีก 0.1 วิเนี่ย เขามาตั้งการ์ดรอแล้ว มันเลยทำให้ผม แต่คือผมยังโดน stun อยู่ มันเลยทำให้ผมสวนไม่ได้นึกออกไหม มันก็จะประมาณนี้ นี่แหละผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้คือน้องเขาออก skill แบบเร็ว เร็วกว่าคนอื่นเขาอะแล้วจบ skill แบบเร็วกว่าคนอื่นเขาเสี้ยวประมาณเสี้ยววิหนึ่งอะ นี่คือที่ผมคิดว่านะ แล้วผมก็จะส่งคลิปนี้ไปให้ GM ดูด้วย คือ ผมนี่แหละจังวันที่รอก็คือรอดูคลิปฝั่งเขานี่แหละ เพราะว่าผมคิดมานานแล้วเรื่องเนี้ย เรื่อง skill เนี่ย ตอนเบิกมันควรจะจบพร้อมกัน แต่ ตรงหน้าจอของเขามันไม่จบ คือเบิก hit damage hit ที่3ขึ้นแล้ว มันควรจะวนจนเสร็จวนเสร็จพร้อมกัน เนี่ยเห็นปะ คือของเขามันยังวนไม่เสร็จเลยอะ damage hit ที่3เขาขึ้นแล้วเขาเบิกเสร็จแล้วอะ เนี่ยคือมันต่างกันนะ คุณอาจจะบอกว่า อาจจะมองว่ามันไม่สำคัญก็ได้ แต่แค่เสี้ยววิแค่เนี้ยเขาก็ได้เปรียบแล้ว คือ skill เขาจบก่อน นึกออกปะเขามีเวลาที่จะกด skill ต่อไปได้ก่อนผมด้วยซ้ำ เพราะว่าผมยังโดน stun อยู่เลยแต่เขาจบแล้ว เนี่ย ถ้าใครแบบไม่เชื่อแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับในคลิปเขาดูแล้วก็ตัวเองก็ลองเบิกกับเพื่อนๆดู คือ skill มันจะต้องมาจบพร้อมกันกับฮิตที่3เว้ย damage hit ที่3ขึ้น อ่ะเห็นปะเนี่ย คือผมลองแล้วยังไงอีกมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย คือเกมมันออกแบบมาให้เป็นแบบเนี้ย ผมก็ไม่เข้าใจน้องเขาเหมือนกันว่า ทำไมเขาถึง มองว่าแบบว่า ผมไม่กด skill ต่อวะคือโดยที่เราเล่นลองกันเรารู้อยู่แล้วมันเป็นความเคยชินที่ยันแรมแล้วต้องกดสวนได้แน่นอน 100% ถูกป่ะถ้าน้องเขาโดนเบิร์ดแล้วเขากดยันแรมเขาก็ยังสวนผมได้ 100% ผมการไม่ได้หรอกผมบอกเลย มันก็ประมาณนี้นะครับ